แอบมีอาการต่างจากคนทั่วไป Hey ยิ่งใกล้ยิ่งชัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับ ผมพุทธอภิวันอังคาร
ดิฉันจิตดีค่ะ
วันนี้เรามีข่าวด่วนข่าวเด็ดข่าวดังมานำเสนอนั่นคือข่าว Exponential
ดิฉันจิตดีค่ะ
เดี๋ยวเราขอเชิญนักคณิตศาสตร์ท่านนางสาวยานิสมนฤทธิชัย นายสิทธิชัย พงษ์ไพศาล สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวยานีสมนฤทธิชัยค่ะ วันนี้จะมานำเสนอข่าวเรื่องฟังก์ชัน exponential คืออะไรนะคะ
F เท่ากับเซตของ x y เป็นสมาชิกของจำนวนจริง ควรจำนวนจริงบวก โดยที่ y เท่ากับ a ยกกำลัง x a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 ข้อสังเกตจากข้อกำหนดฟังก์ชันเอ็กโพเนเชียล f(x) เท่ากับ 1 ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันคงตัวเนื่องจาก 1x เท่ากับ 1 ดังนั้นในข้อกำหนดฟังก์ชันเอ็กโพเนเชียลจึงไม่สนใจฐาน a ที่เป็น 1 2 f(x) เท่ากับ 1 ยกกำลัง x ไม่เป็นฟังก์ชันเอ็กโพเนเชียลเนื่องจาก f(x) เท่ากับ 1 ยกกำลัง x เป็นฟังก์ชันคงตัว 3 จากเงื่อนไขที่ว่า y เท่ากับ a ยกกำลัง x a มากกว่า 0 a ไม่เท่ากับ 1 ทำให้เราทราบได้เลยว่าฐาน a มีอยู่สองลักษณะคือ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 กับ a มากกว่า 1
ต่อไปจะเป็นวิดีโอคอลจากนักคณิตศาสตร์ชื่อว่า
นายสิทธิชัย พงษ์ไพศาล
สวัสดีครับ ผมนายสุริชัย พงษ์ไพศาล ฟังก์ชันเอ็กโพเนนเชียลมีอยู่สองชนิดโดยขึ้นอยู่กับลักษณะของฐาน คือ y เท่ากับ a ยกกำลัง x โดย a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 2 y เท่ากับ a ยกกำลัง x a มากกว่า 1
ขอเชิญผู้เชี่ยวชาญนักคณิตศาสตร์ นางสาวธิดารัตน์ทองดี
สวัสดีครับ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธิดารัตน์ทองดีค่ะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการแก้สมการวิธีการคือให้ a มากกว่า 0 และ a ไม่เท่ากับ 1 และ b มากกว่า 0 และ b ไม่เท่ากับ 1 ค่ะ วิธีการที่ 1 นะคะก็คือ a ยกกำลัง x เท่ากับ a กำลัง y ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y นะคะพยายามทำฐานให้เหมือนกันนะคะ วิธีการที่2นะคะก็คือถ้า ax เท่ากับ b ยกกำลัง y นะคะ และ a ไม่เท่ากับ b แล้ว x เท่ากับ y เท่ากับ 0 เท่านั้น ข้อควรรู้นะคะคำตอบที่ได้จากการแก้สมการไม่ต้องนำมาตรวจคำตอบ ยกเว้นกรณี มีการยกกำลังจำนวนคู่จะต้องตรวจสอบคำตอบนะคะ
ต่อไปจะเป็นการนำเสนอนักคณิตศาสตร์ชื่อดังนามว่า นางสาวนรีเฉลิมเพ็งจันทร์
ขอเชิญได้เลยครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนรีเฉลิมเพ็งจันทร์ค่ะ วันนี้จะมาเสนอเรื่องการแก้อสมการ exponential ค่ะ ถ้า a มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 0 สังเกตได้ว่าสำหรับ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 เมื่อปลดฐานเติมฐานแล้ว เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอสมการ a ยกกำลัง x 1มากกว่า a ยกกำลัง x 2ก็ต่อเมื่อ x 1น้อยกว่า x 2เปลี่ยนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ x 1น้อยกว่า x 2 2 a ยกกำลัง x 1น้อยกว่า a ยกกำลัง x 2เปลี่ยนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ x 1มากกว่า x 2ถ้า a มากกว่า 1 หรือฟังก์ชันเพิ่ม 1 a ยกกำลัง x 1มากกว่า a ยกกำลัง x 2ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายหาก x 1มากกว่า x 2 2 a ยกกำลัง x 1น้อยกว่า a ยกกำลัง x 2ไม่เปลี่ยนเครื่องหมายหาก x 1น้อยกว่า x 2จุดสังเกตสำหรับ a มากกว่า 1 หรือฟังก์ชันเพิ่ม เมื่อปลดฐานหรือเติมฐาน คงเดิมเครื่องหมายอสมการ เดี๋ยวเราขอเชิญนักคณิตศาสตร์ท่านต่อไปเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวเอมิกาเดชบำรุงค่ะ อสมการ exponential หลักทั่วไปในการแก้อสมการ ให้ใช้ความรู้เกี่ยวกับฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันลดของฟังก์ชัน exponential คือ 1. ถ้า a มากกว่า 1 แล้ว a ยกกำลัง m มากกว่า a ยกกำลัง m ก็ต่อเมื่อ m มากกว่า n 2. ถ้า 0 น้อยกว่า a a น้อยกว่า 1 แล้ว a กำลัง m มากกว่า a ยกกำลัง m ก็ต่อเมื่อ m น้อยกว่า n ขอบคุณค่ะ
วิดีโอคอลจาก
สาวนิชการธานีรัตน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชการธานีรัตน์นะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องสมการและสมการ exponential ค่ะ สมการ exponential นะคะ คือสมการที่มีตัวแปรเป็นเลขชี้กำลัง และมีฐานเป็นค่าคงตัวค่ะ สมการ exponential นะคะ แบ่งออกเป็น2ประเภท คือ 1. เป็นสมการที่แก้ไขโดยอาศัยคุณสมบัติ ถ้า a ยกกำลัง m เท่ากับ a ยกกำลัง n แล้วจะได้ m เท่ากับ n ค่ะ 2. เป็นสมการที่แก้ไขได้โดยต้องอาศัยความรู้เกี่ยวกับลอการิทึมค่ะ สมการ exponential อีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่ฐานไม่เท่ากัน แต่เลขชี้กำลังเท่ากัน สมการชนิดนี้จะทำให้เลขชี้กำลังเท่ากับ0เพราะสอดคล้องกับทฤษฎีที่ว่าถ้า a ยกกำลัง n เท่ากับ b ยกกำลัง n แล้ว n เท่ากับ0 ขอบคุณค่ะ
ตัดภาพไปที่คุณสุขจัดสวัสดีได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุขจัดสวัสดี วันนี้จะมาเสนอโจทย์ฟังก์ชัน exponential โดยจะหาว่าโจทย์ข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด จากโจทย์ข้อแรกเราจะได้ว่า y เท่ากับเศษ1ส่วน 2x โดยเราจะนำ x มาคูณกับเศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2จึงกลายเป็น 0.5 นั่นเอง เท่ากับว่า 0.5 เป็นฟังก์ชันลด
ข้อที่ 2 จงหาว่าโจทย์ข้อนี้เป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด
โดยจากโจทย์จะได้ y เท่ากับ1เศษ1ส่วน2ลบ x เท่ากับ1ลบ x ส่วน2ลบ x เท่ากับ 2x ส่วน 1x เท่ากับ 2x จึงเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัวอย่างที่ 2 จะเป็นโจทย์การแก้สมการฟังก์ชัน exponential จากโจทย์ตัดกันจะได้เป็นเลขยกกำลังมาลบกัน x จึงเท่ากับเศษ2ส่วน3จากโจทย์จะได้เป็น5ยกกำลัง 4x บวก2ลบ5ยกกำลัง 4x บวก2บวก6เท่ากับ9นำ5ยกกำลัง 4x บวก2ตัด5ยกกำลัง 4x บวก2จะเหลือ6เท่ากับ9 x จึงเป็นเซตว่าง ขอจบการนำเสนอเพียง
ขอบคุณค่ะ